ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมอยู่ที่ไร่เชิญตะวันของท่านพระอาจารย์ววชิรเมธีนะครับเป็นครั้งแรกที่มาไร่เชิญตะวันเป็นวันพระและเป็นวันที่สิบสองเดือนสิบสองถ้าปีหกหกเอามารวมกันก็เป็นสิบสอง สิบสอง สิบสองจับรวมกันแล้วได้เลขเก้าโลกุตละธรรม แสดงว่าใครที่มาที่นี่วันนี้เป็นวันที่มีพลังดีผมถึงเจอกับคุณหนึ่งคุณหนึ่งนี่ชื่อจริงๆว่ายังไงครับ
ชื่อว่ากิตติศักดิ์ปั้นสายครับ
เออมาใกล้ๆกันได้เออคุณกิตติศักดิ์นี่เรียนที่ไหนครับ
อ่าเรียน
เรียนจบ ศิลปากร
เรียนปริญญาตรีเนี่ยจบที่มหาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาเขตเชียงใหม่ครับ
ครับ ครับผม
สาขาพุทธศิลปกรรม
ครับผม
แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่มหามหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
ครับผม
ภาควิชาศิลปะไทย
อืม
แล้วก็มาเรียนอ่าหลักสูตรระยะสั้นพิเศษ อีกประมาณ ปีหนึ่งครับที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
อืม อืม รู้ได้อย่างไรว่าตัวเองชอบศิลปะ
โอ้
ตั้งแต่เด็กๆหรือยังไง
อืม เหมือนกับว่าอ่า คนรอบข้างอะครับจะบอกครับว่ามีพรสวรรค์ด้านศิลปะ
อื
อืม
ม เอามาจากอดีตเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับน่าจะอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็เรียน กี่ประเทศแล้ว
ล่าสุด ล่าสุดไปญี่ปุ่นมาครับไป
ไปญี่ปุ่นพบกับ
solo solo exhibition solo first ครั้งแรกนะครับแสดงงานครั้งแรก
อืมครับผม ครับ
แสดงงานเดี่ยวครั้งแรก
ครับผม
ก็ไปแสดงที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นมาครับ
ครับผมแล้วแล้วก็
อืม ก็
นับไปแล้วก็หลายประเทศแล้ว
มก อืม อ่ามกราเนี่ยมกราเนี่ยวันที่สิบห้าเนี่ยจะไปที่โซลฮะ
แล้วก็โซเกาหลี
เป็นเกาหลีใช่ครับอืม
เออ อืมมือระดับโลกนะเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยงั้นมันเป็น
<laughs>
วันแห่งการเปิด
อืม
บุญกุศลผมนะเนี่ย
โอ้เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับอืม
คือผมผมเนี่ยสนใจ ทางด้านงานเอ่อปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนาะ
อ๋อครับครับอืม
แต่ว่าปฏิบัติธรรมกรรมฐานมันก็เป็นเรื่องของจิตใจลึกๆซึ่ง
อืม อืม
เราก็ไม่สามารถแสดงออกมาได้
ครับผมครับ
ถึงแสดงออกมาได้มันก็อาจจะไม่ใช่จริตของงานสร้างสรรค์ที่ส่งออกมาให้คนเห็นเนาะ
อืม อืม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  อืมอืมอืม
นี้พอเอามาปรับใส่การงานของผมก็จะออกมาทางพุทธศิลป์แต่เป็นแนวประหลาดประหลาด <laughs> ก็เลยมองไม่เห็นตัวเองว่า
อืม อ๋อ อืม
ของแท้ที่เขาเรียนมาแบบมีครูบาอาจารย์อะยังไง
อืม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 
วันนี้ได้มาเปิดสมองเปิดชีวิตดีกว่าเนาะที่ไร่เชิญตะวัน
โอ้ยินดีครับยินดีครับอืม
แสดงว่าตะวันเปิดชีวิตให้ผมเนาะ
โอ้ยินดีครับยินดี
โอ้ วันนี้ผมต้อง
อืม โอ้ยินดีครับ
ผมขอเอาสักหนึ่งส่วนพันคุณหนึ่งนะในชีวิตนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูดเอาพลังหน่อย
โอ้ยินดีครับยินดี <laughs>
<laughs> ท่านผู้ชมเออดีใจมากผมสังเกตคุณหนึ่งนี่นุ่มนวล
อ๋อ <chuckles>
มีความรู้สึกสงบเยือกเย็นไม่
อืม
ไม่สัมผัสได้ในเรื่องของ
อืม อืม
ความหยิ่งทรนงถือตัวอัตตาไม่เห็นเลย
อืมอืม
คือผมผมค่อนข้างจะมีเซนส์ลึกลับเนื่องจากว่าไปอยู่ในป่าเขามา
โอ้
<laughs> เป็นฤาษี <laughs> เออเป็น้ฤาษีเออ
<laughs> โอ ครับครับอืม ณปัจจุบันเนี่ยก็ทำบ้างครับทำบ้างแต่เป็นภาพเขียนที่เขียนแบบง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
ลายเส้นอ่าใช้สีง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ถ้างานปั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกจริตตัวเองทำแล้วรู้สึกว่าเราเวลาเราคิดแล้วเราทำเนี่ยเอ่องานจะเสร็จเร็วแต่พองาน
อืม
paint เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราลงสียากๆมีการทับซ้อนมีการเอ่อคำนวณว่าสีอะไรจะต้องลงก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจริตตัวเองจะ
อืม อืม
อึดอัดจะรู้สึก
ไม่มีความสุขแหละอ่าครับ
อะไรอย่างนั้นนะครับเออตรงข้ามกับการปั้น
อ๋อก็เลย
การปั้นเนี่ยคิดปุ๊บปั้นได้เลยปุ๊บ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 
อืมแสดงว่าเป็นผู้นำสารมาจากอดีต
อืมครับ <chuckles> นั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับแล้วก็เกิดในครอบครัวช่างปั้นด้วย
เรื่องงานปั้นโอ้ อ๋อ
ที่บ้านเนี่ยปั้นเกี่ยวกับพวกคนโทน้ำอะครับ
อ๋อครับ
น้ำต้นทางเหนือเรียกว่าน้ำต้น
อยู่ที่เชียงใหม่
อยู่ที่เชียงใหม่บ้านน้ำต้น
บ้านน้ำต้น
อำเภอแม่ลานครับ
อื
ก็มีผลงานที่อยู่ในอ่าไร่เชิญตะวันด้วยนะครับ
ม อืมครับ
ก็อยู่ที่วิหารหลวงครับปั้นหม้อบูรณพาตะร่วมกับอ่า
ครับผม อ๋อ
เอ่อน้าน้าที่ปั้นอ่าน้ำต้นคนโทน้ำนะครับถ้าเราไปเที่ยวที่อ่าวิหารหลวงตรงข้างในครับก็จะมีงานเจองานของหนึ่งอยู่ด้วยครับ
อืม อืม ครับผมครับผมโอ้
แล้วก็มีงานที่หอศิลป์
ใช่ใช่
แกลเลอรี่ของท่านวอด้วยครับ
แล้วก็มีเหมือนกัน
งานของหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่เป็นเสาหินสีขาวๆอะครับ
อืม อืม
เป็นพระพุทธรูปครับ
ครับผมโอ้
ถ้าไปเที่ยวที่นั่นก็จะเห็นงานหนึ่งด้วย